นี่คือสรุปสั้นๆ นะ เกี่ยวกับข้อสงสัยที่คนมักจะมีต่อ WCI คือข้อมูลชุดนี้ทำมาเพื่อเคลียร์ข้อกังวลหลักๆ ที่หลายคนคิดเกี่ยวกับธุรกิจ WCI นั่นแหละ จะได้เข้าใจกันชัดๆ ไปเลย เอาละ ประเด็นแรกเลยนะ เรื่องเงินลงทุน คือการเริ่มต้นกับ WCI เนี่ยใช้ทุนไม่เยอะนะ แพ็กเกจเริ่มต้นอย่าง Gold เนี่ยก็ประมาณ สองพัน บาทเอง แล้วเงินเท่านี้คุณก็เข้าถึงระบบได้เกือบทั้งหมดเลยนะ ได้ทั้งของทั้งเครื่องมือ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องสต็อกของเยอะๆด้วย ลดความเสี่ยงไปเยอะ ประเด็นที่ สอง เรื่องความน่าเชื่อถือ อันนี้คนกลัวเยอะว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า คือ WCI เขาก็ชี้แจงว่า บริษัทเขาเปิดมา แปด ปีกว่าแล้วกำลังจะเข้าปีที่ เก้า นะ จดทะเบียนไรก็ถูกต้องตามกฎหมายหมด มีออฟฟิศใหญ่เลยนะ อยู่แถวรัชดา มีสาขา มีโรงงานผลิตเอง แถมมีทนายไพศาลเรืองฤทธิ์เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายด้วยนะ คือเขาบอกว่าตรวจสอบได้หมดเลย ประเด็นสุดท้าย เรื่องที่กังวลกันว่าต้องไปชวนคนเนี่ย ระบบ Avenger Team เขาออกแบบมาช่วยตรงนี้เลย มีทั้งเครื่องมือทั้งวิธีสอนหาคนทางออนไลน์ ไม่ต้องไปชวนคนรู้จักก็ได้ มี Sales Page ระบบติดตามลูกค้าให้พร้อม แล้วก็มีทีมคอยสอน คอยเป็นพี่เลี้ยงให้ ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้นะ เขามีกลุ่มช่วยกัน แถมตอนนี้มีใช้ AI ช่วยงานกำลังพัฒนา AI ช่วย coaching การนำเสนออีกต่างหาก สรุปง่ายๆเลยนะ WCI เขาตอบข้อกังวลหลักๆ ทั้งเรื่องเงินลงทุน ความน่าเชื่อถือ แล้วก็เรื่องหาคน ด้วยข้อมูลที่ชัดเจน แล้วก็มีระบบ support ให้พร้อมเลย